ผมรับไม่ได้นะครับที่เรากำลังเห็นการตระบัดสัตย์เกิดขึ้นของคนที่มีอำนาจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ตระบัดสัตย์นะครับอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วมีการตระบัดสัตย์เกิดขึ้นแล้วนะครับเรื่องของการแจกเงิน 500,000 ล้านมีการประกาศว่าจะไม่กู้มาแจกก็จบด้วยการกู้มาแจกเป็นการตระบัดสัตย์ที่เกิดขึ้นอีกกรณีหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่เคยหาเสียงเลือกตั้งนะครับแต่กลับกลายเป็นการประกาศว่าค่าแรงขั้นต่ำตอนนี้อาจจะไม่ได้400 บาทแล้วไม่มีใครในรัฐบาลเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้ต่อไปอีกแล้ววันนี้เรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไปเรียบร้อยแล้วและสิ่งที่เกิดขึ้นในคณะรัฐมนตรีวันนี้ยืนยันสิ่งที่ผมได้พูดกับท่านผู้ชมเอาไว้ว่าเรากำลังเห็นรัฐบาลที่อาจจะนะครับเบี้ยวการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับอาจจะไม่สนใจการขึ้นปัญหาค่าจ้างขั้นต่ำให้กับผู้ใช้แรงงานจริงๆอย่างที่มีการประกาศหาเสียงเอาไว้เพราะมติคณะกรรมการค่าจ้างต้องย้ำก่อนนะครับว่าเรื่องค่าแรงขั้นต่ำนั้นให้เพิ่มขึ้นเพียงแค่2บาทกับ16บาทเนี่ยน้อยเกินไปนะครับเป็นการขึ้นแบบที่2บาทต่อวันก็เท่ากับเพิ่มเพียงแค่60บาทต่อเดือนเท่ากับสิ่งที่รัฐบาลเพิ่มให้กับคนงานซึ่งเป็นคนจนที่สุดเนี่ยจะได้อยู่เพียงแค่ข้าว1จานต่อเดือนเท่านั้นเองที่รัฐบาลจะเพิ่มขึ้นให้นะครับหรือว่าภูเก็ตได้370นะครับก็ไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำที่ประกาศไว้อยู่ดีวันนี้นะครับในที่สุดคณะรัฐมนตรีก็มีการพิจารณาเรื่องนี้นะครับแล้วท่าทีคุณเศรษฐาทั้งหมดอย่างไม่เป็นทางการคือการที่ดูเหมือนพรรคเพื่อไทยวันนี้จะเท เรื่องนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทไปเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนี้จะเป็นบันไดขั้นแรกของการเบี้ยวไม่ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น600 บาทในอีก4ปีข้างหน้าหรือไม่นะครับคงจะต้องดูต่อไปเพราะว่าในที่ประชุมครม.วันนี้นะครับตั้งแต่บรรยากาศช่วงเช้าจดเย็นขอบคุณคุณโทมัสนะครับสนับสนุนมาทางช่อง SiroteTalk ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับก็บรรยากาศตั้งแต่เช้าจดเย็นที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นบรรยากาศที่ผู้สื่อข่าวพยายามถามท่าทีรัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินต่อการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับคำตอบตั้งแต่เช้าจรดเย็นคือเป็นคำตอบที่คุณเศรษฐาตอนเช้าบอกว่าไม่รู้ว่าเรื่องค่าแรงขั้นต่ำจะเข้าสู่ครม.หรือไม่ผมได้วิจารณ์เรื่องนี้ไปแล้วตั้งแต่ตอนเช้าว่าการที่นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประธานการประชุมครม.บอกว่าไม่รู้เรื่องว่าค่าแรงขั้นต่ำจะเข้าสู่ที่ประชุมหรือไม่ในแง่นี้ได้เป็นหลักฐานชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลเพื่อไทยกำลังจะเบี้ยวการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทเพราะนายกคือประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนายกต้องรู้ทุกวาระที่จะเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อนายกบอกว่าไม่รู้เมื่อนายกบอกไม่ทราบนั่นคือบันไดขั้นแรกของการที่พรรคเพื่อไทยและนายกเอาตัวเองมีระยะห่างกับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ400 บาท นะครับเอาตัวเองออกมาเพื่อให้ตัวเองจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบกับการผิดคำพูดหรือไม่นะครับวันนี้บรรยากาศทั้งหมดเป็นแบบนี้นะครับที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงบ่ายๆนักข่าวเขาถามคุณเศรษฐาทวีสินนะครับหลังจากที่ช่วงเช้าคุณเศรษฐาทวีสินบอกว่าไม่รู้เรื่องว่าการประชุมครม.จะมีการพิจารณาเรื่องค่าแรงขั้นต่ำหรือไม่ในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับคุณเศรษฐาบอกว่าเรื่องค่าแรงขั้นต่ำวันนี้นะครับค่าแรงที่เพิ่มขึ้นเพียงแค่2บาทนะครับหรือสูงสุด16บาทซึ่งจะทำให้ทั้งประเทศไม่มีใครได้ค่าแรงตามที่รัฐบาลหาเสียงไว้เลยคนไทยทั้งประเทศจะถูกรัฐบาลพรรคเพื่อไทยโกหกหลอกลวงกันทั้งประเทศนั้นวันนี้โชคดีการโกหกยังไม่ประสบความสำเร็จเหตุผลที่การโกหกไม่ประสบความสำเร็จนะครับรัฐมนตรีแรงงานจากพรรคเพื่อไทยคุณพิพัฒน์รัชกิจประการวันนี้เอามติคณะกรรมการค่าจ้างเข้าสู่ที่ประชุมครม.นะครับแต่หลังจากคุณพิพัฒน์รัฐมนตรีแรงงานนะครับเอามติกรรมการค่าจ้างเข้าสู่ที่ประชุมครม.คุณพิพัฒน์บอกต่อว่ากระทรวงแรงงานขอเอาเรื่องนี้กลับไปพิจารณาขอไปตั้งสูตรการคิดค่าแรงใหม่นะครับดังนั้นก็ถือว่าขณะที่คุณเศรษฐา บอกว่าผมไม่รู้เรื่องค่าแรงขั้นต่ำว่าจะเข้าครม.หรือไม่วันนี้อย่างน้อยวีรบุรุษคนหนึ่งในครม.ที่ช่วยให้คนไทยไม่ถูกรัฐบาลต้มตุ๋นหลอกลวงนะครับจากคำประกาศว่าจะได้ค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทคนคนนั้นคือคุณพิพัฒน์รัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยดึงเรื่องนี้กลับไปขณะที่รัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณเศรษฐาทวีสินไม่ว่าจะเป็นคุณภูมิธรรมไม่ว่าจะเป็นคุณสมศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นคุณสุริยะไม่ว่าจะเป็นทายาทโรงโม่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทุกคนไม่มีใครปกป้องนโยบายค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาทของพรรคเพื่อไทยแม้แต่คนเดียวบรรยากาศนอกสภาพรรคเพื่อไทยกลายเป็นคนหายไม่มีเลขาพรรคไม่มีโฆษกพรรคไม่มีหัวหน้าพรรคไม่มีใครปกป้องนโยบายค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาทและในที่ประชุมครม.รัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยกลายเป็นคนหายสุทินไม่ปกป้องค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทสุริยะไม่ปกป้องสมศักดิ์ไม่ปกป้องในที่ประชุมครม.ไม่มีรายงานข่าวว่ารัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยคนไหนบอกเลยว่าเราต้องได้ค่าแรง400 บาทตามที่หาเสียงไว้กับประชาชนไม่มีข่าวฉบับไหนไม่มีสื่อฉบับไหนรายงานเลยว่าคุณสมศักดิ์ ปกป้องนโยบายที่ตัวเองหาเสียงประชาชนเรื่องนี้คุณสุริยะปกป้องนโยบายที่หาเสียงต่อประชาชนเรื่องนี้คุณประเสริฐคุณหมอชลน่านและคนอื่นๆไม่มีสื่อไหนได้ข้อมูลมาเลยว่ารัฐมนตรีเพื่อไทยแม้แต่คนเดียวปกป้องนโยบายที่ตัวเองหาเสียงไว้กับประชาชนและคัดค้านการขึ้นค่าแรงให้ประชาชนวันละ2 บาทเดือนละ60 บาทหรือเต็มที่นะครับวันละ16 บาทเดือนหนึ่ง 480 บาทพรรคเพื่อไทยหายทั้งพรรครัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยหายทั้งพรรคแต่รัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยจากภูมิใจไทยทนไม่ได้ขอดึงเรื่องนี้กลับไปนี่คือสปิริตทางการเมืองที่แตกต่างกันระหว่างสองพรรคการเมืองพรรคหนึ่งหาเสียงว่าค่าแรงขั้นต่ำปี 70 600 ปี 67 400 แต่เมื่อถึงเวลาจริงๆไม่พูดอะไรหายทั้งพรรคหายทั้งคณะรัฐมนตรีส่วนอีกพรรคหนึ่งไม่เคยหาเสียงเรื่องนี้เลยแต่เมื่อถึงเวลาตัวเองมีหน้าที่เอาเรื่องนี้เข้าครม.เอาเข้าตามหน้าที่แต่ขอดึงกลับไปเองนะครับดังนั้นวันนี้เราเห็นบทบาทสองพรรคแตกต่างกันเพื่อไทยประกาศค่าแรงขั้นต่ำ400แต่ทั้งพรรคหายศีรษะ ส่วนภูมิใจไทยไม่ได้ประกาศเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ400แต่รัฐมนตรีแสดงสปิริตนะครับถอนเรื่องค่าแรงกลับไปนะครับคุณเศรษฐาถูกนักข่าวถามว่าเรื่องนี้จะเข้าประชุมทันปีใหม่หรือไม่จะเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่นะครับคุณเศรษฐาไม่บอกว่าก็อาจจะเป็นวันที่25น่าจะเอาทันแต่ไม่ได้รับปากเต็มปากเต็มคำนักข่าวถามว่าเรื่องค่าแรงขั้นต่ำนะครับจะได้เท่าไหร่คุณเศรษฐาบอกว่าก็ไม่ใช่ตัวเลขปัจจุบันนะ แต่คุณเศรษฐาคุณลืมไปหรือเปล่าว่าพรรคคุณประกาศไว้400ครับสิ่งที่คุณเศรษฐานะครับจะต้องพูดให้ชัดถ้อยชัดคำสิ่งที่คุณแพทองธารจะต้องพูดให้ชัดถ้อยชัดคำนะครับคือการพูดอย่างที่คุณเคยพูดแบบนี้แบบที่คุณเคยกรีดร้องบนเวทีแบบนี้ว่าค่าแรงขั้นต่ำจะต้องเป็น400บาทในวันที่คุณโหยหาคะแนนเสียงจากประชาชนแล้วหวังว่าคะแนนเสียงจากประชาชนจะเป็นบันไดให้คุณครอบครองอำนาจรัฐจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเอาพวกพ้องมาบริหารประเทศคุณประกาศว่าค่าแรงขั้นต่ำจะ400บาทแต่เมื่อคุณได้อำนาจรัฐมาอยู่ในมือคุณไม่ทำตามสิ่งที่คุณพูดเอาไว้นี่คือการโกหกนี่คือการตระบัดสัตย์หรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนักข่าวถามต่อว่าตกลงนายกคุณจะเอาค่าแรงเท่าไหร่คุณเศรษฐาไม่ยอมพูดเรื่อง400บาทไม่มีคำพูดนี้ออกจากปากเศรษฐาแม้แต่ประโยคเดียวพูดแค่กว้างๆลอยๆว่าไม่ใช่ตัวเลขปัจจุบันนะมันน้อยไปผมรับไม่ได้แต่ไม่พูดเลยว่า400จะให้หรือไม่ หาเสียงพูดทุกวันนะครับแต่ถึงเวลาเป็นนายกหุบปากเงียบนักข่าวเขาถามต่อว่าตกลงคุณจะเอายังไงคุณเศรษฐาบอกว่ามันมีกฎหมายอะไรหลายๆอย่างที่ทักท้วงเข้ามานักข่าวเขาคงรำคาญเขาก็เลยถามต่อว่าคุณเศรษฐาไอ้400บาทของคุณเนี่ย คุณประกาศไว้ตอนหาเสียงตกลง400จะได้หรือเปล่าเนี่ยไม่อายนักข่าวเขาเหรอครับตอนเช้าตอบเรื่องนี้เข้าครม.ไม่รู้ตอนบ่ายประชุมเสร็จนักข่าวถามว่าตกลงคุณจะเอา400ต่อไปหรือเปล่าคำตอบของคุณเศรษฐาซึ่งตอนหาเสียง บอกว่าจะเอา400คุณเศรษฐา ไม่ตอบ แล้วก็สะบัดหน้าหนีบอกว่าคำถามต่อไปครับนี่คือสปิริตนักการเมืองที่เราอยากเห็นอย่างนั้นหรือนะครับหาเสียงอย่างหนึ่ง เป็นรัฐบาลแล้วทำอีกอย่างหนึ่ง และเมื่อเป็นรัฐบาลแล้วพอคนไปทวงสัญญาที่เคยหาเสียงเอาไว้ ผมไม่รู้ เรื่องค่าแรงขั้นต่ำจะเข้าครม.หรือเปล่าผมไม่รู้เรื่องค่าแรงขั้นต่ำจะได้400เท่าประเทศหรือเปล่าผมไม่ตอบ นี่แหละครับผู้นำประเทศ ลีลาหาเสียงที่เคย action ทำตาขมึงทึงตอนอยากเป็นนายกมันหายไปไหนหมดแล้วครับตอนหาเสียงเลือกตั้งตอนอยากเป็นนายกพูดถึงภูมิใจไทย ผมเป็นรัฐมนตรีผมหาเสียงมาลำบากผมไม่ให้กระทรวงดีกับพวกแม่งหรอก คนไทยเขาไม่ลืมนะครับตอนหาเสียงเลือกตั้งคุณ action ขนาดไหนด่าภูมิใจไทยทุกวันด่ากัญชาเสรีตาเยิ้มทุกวันนะครับ ผมไม่ให้กระทรวงดีๆกับพวกแม่งหรอกตกลงได้มหาดไทยไปวันนี้เหมือนเดิมนะครับหาเสียง action ขึงขังไม่กลัวใครแต่ถึงเวลาเกรงใจทุกคนมีคนตั้งคำถามเยอะว่าเหตุผลที่เกรงใจเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าเกรงใจเจ้าสัวนะครับเป็นเพราะว่าเกรงใจผู้มีอิทธิพลเกรงใจผู้มีอำนาจในประเทศหรือเปล่าค่าแรงขั้นต่ำของธุรกิจเจ้าสัวเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเจ้าสัว CP เจ้าสัวไทยเบฟเจ้าสัว Kings Power นะครับเจ้าสัว True Corporation เจ้าสัวกัฟต่างๆนั้นลูกจ้างของเจ้าสัวไม่มีใครกินค่าแรงขั้นต่ำรู้ดีนะครับไม่ต้องมาบอกผมผมรู้แต่ค่าแรงขั้นต่ำเมื่อคุณกดเอาไว้มันจะทำให้ค่าจ้างทั้งระบบมันถูกกดนะครับถ้ามีการปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็น400ลูกจ้างที่ได้ค่าแรงมากกว่า400ก็จะถูกปรับมากขึ้นไปด้วยเพราะค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะครับหลายคนไม่เข้าใจคิดว่าเป็นแค่เรื่องของกรรมกรที่กินค่าแรงขั้นต่ำรายวันจริงๆไม่ใช่หรอกครับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเป็นค่าแรงพื้นฐานที่ถ้าค่าแรงขั้นต่ำเริ่มต้นที่400นะครับค่าแรงคนงานทั้งระบบมันจะปรับมากกว่า400ปรับไปเป็น500ถ้าตอนนี้ค่าแรงอยู่ที่ประมาณ370คนที่ได้420วันนี้นะครับถ้าค่าแรงจาก370ปรับเป็น400คนที่ได้420ก็จะถูกปรับเป็น470ถ้าวันนี้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่370คนที่วันนี้ได้500เมื่อค่าแรงจาก370ปรับเป็น400คนที่วันนี้ได้500ก็จะถูกปรับเป็น560มันจะเคลื่อนขึ้นไปทั้งหมดดังนั้นนี่มันคือเหตุผลลึกๆหรือเปล่าที่คุณเศรษฐาเองก็รู้ว่ากลุ่มเจ้าสัวหรือกลุ่มนักธุรกิจรายใหญ่ๆนั้นเขาอาจจะไม่อยากให้มีการขึ้นค่าแรงนะครับเพราะเขารู้ว่ามันจะกระทบกระเทือนโครงสร้างค่าจ้างทั้งหมดของเขานะครับคุณเศรษฐาจึงไม่กล้าพูดเสียงดังฟังชัดว่าตัวเองจะขึ้นค่าแรงแตกต่างกับหาเสียงของคุณเศรษฐาซึ่งผมต้องย้ำนะครับว่าวันนี้โชคดีประเทศไทยยังมีพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านแล้ววันนี้เราได้เห็นดาวรุ่งคนใหม่ของพรรคก้าวไกลเจิดจรัสจากการออกมาวิจารณ์พรรคเพื่อไทยซึ่งเบี้ยวไม่ขึ้นค่าแรงที่หาเสียงกับประชาชนนะครับคือสส ท่านนี้นะครับสิทธิพลวิบูลย์ธนกุลอาจารย์เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์พูดถึงเรื่องค่าแรงขั้นต่ำอธิบายดีว่าเมื่อรัฐบาลกดค่าแรงก็จะทำให้ คนส่วนใหญ่ที่ยากจนอยู่แล้วไม่มีตังไปจับจ่ายใช้สอยรัฐบาลทำลายกำลังซื้อของประเทศยิ่งไปกว่านั้นอาจารย์สิทธิพลซึ่งตอนนี้เป็นบัญชีรายชื่อก้าวไกลเปรียบเทียบว่าค่าแรงขั้นต่ำตอนนี้เพิ่มประมาณ 0.6 ถึง 2% ส่วนไก่เพิ่มไป 7% ไข่เพิ่มไป 8% ผักเพิ่มไป 8% ค่าแรงขั้นต่ำเพิ่ม 0.6 ถึง 2% ต่ำกว่าการเพิ่มขึ้นของค่าอาหารดังนั้นคนก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมารัฐบาลที่กดค่าแรงคือรัฐบาลที่ทำให้คนไทยอยู่ภายใต้พันธนาการของหนี้นอกระบบดังนั้นรัฐบาลชุดนี้นะครับถ้าคุณเบี้ยวขึ้นค่าแรงคุณคือต้นเหตุของปัญหาหนี้นอกระบบคุณทำให้คนจนไม่มีจะกินและเมื่อคนจนไม่มีจะกินเขาต้องไปกู้หนี้นอกระบบมาเพราะฉะนั้นรัฐบาลอย่าเล่นละครว่าอยากแก้ปัญหาหนี้นอกระบบในเมื่อความเป็นจริงคุณเป็นคนทำให้คนเป็นหนี้นอกระบบด้วยการกดค่าแรงเขาตลอดมานี่คือประเด็นที่มีความสำคัญนะครับที่ อยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นประเด็นกันนะครับขออนุญาตให้ข้อมูลเรื่องตัวเลขนิดหนึ่งเพราะหลายท่านนะครับอาจจะฟังสื่อฝั่งรัฐบาลนะครับซึ่งเป็นสื่อที่ผมไม่อยากจะเรียกว่าสื่อต่อไปอีกแล้วสมัยฝั่งรัฐบาลยิ่งลักษณ์ประกาศขึ้นค่าแรง300 บาทนะครับคนกลุ่มนี้บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ทำถูกที่ขึ้นค่าแรงสมัยคุณเศรษฐาพรรคเพื่อไทยประกาศว่าค่าแรงขั้นต่ำจุดที่400คนกลุ่มนี้สะดุดีแต่พอรัฐบาลส่งสัญญาณว่าค่าแรงขั้นต่ำจะไม่ได้400คนเหล่านี้สร้างวาทกรรมว่าขึ้นค่าแรง400ประเทศล่มจมพังพินาศดูตัวเลขทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทเนี่ยนะครับมันไม่ได้กระทบกับเศรษฐกิจไทยมากอย่างที่มีการประเมินกันนะครับกิจกรรมของธุรกิจต่างๆที่มีการใช้ค่าแรงขั้นต่ำนั้นไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นการปรับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถทำได้และจำเป็นจะต้องทำเพื่อให้คนจนนะครับมีเงินพอกินมีเงินพอใช้นะครับนี่คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำและจะต้องทำทันทีไม่ใช่ประกาศหาเสียงแล้วเบี้ยวนะครับอย่างที่รัฐบาลเพื่อไทยกำลังส่งสัญญาณว่าจะเบี้ยวในปัจจุบันนะครับต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าค่าแรงขั้นต่ำนะครับเป็นกำลังซื้อก้อนใหญ่ของประเทศถ้ารัฐบาลเบี้ยวการขึ้นค่าแรงก็เท่ากับรัฐบาล กดขี่และทำให้คนที่จนอยู่แล้วนั้นจนลงไปมากขึ้นไปอีกซึ่งสิ่งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับนโยบายค่าแรงขั้นต่ำเป็นการเพิ่มกำลังซื้อนะครับ ไม่ต่างกับการกู้เงินมาแจก คนละ 10,000 บาทนั่นก็ถูกอ้างว่าเป็นการเพิ่มกำลังซื้อเหมือนกันคำถามที่ผมอยากจะถามก็คืออะไรทำให้พรรคเพื่อไทยนั้น ไม่กล้านะครับทำเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเหมือนกับห้วงเวลาที่กระเฮี้ยนกระหือแจกเงิน 500,000 ล้านบาทนะครับในช่วงเวลาที่พรรคเพื่อไทยนั้นกระเฮี้ยนกระหืออยากจะกู้เงินมาแจก 500,000 ล้านบาทเราเห็นคุณแพทองธารออกมาประกาศนะครับเรื่องของการกู้เงินแจกว่าเป็นเรื่องที่ดี เราเห็นคุณเศรษฐาออกมาประกาศนะครับว่าการกู้เงินแจกเป็นเรื่องที่ดีเราเห็นหมอมิ้งเราเห็นหมอเลี้ยงออกมาประกาศว่าการกู้เงินแจกเป็นเรื่องที่ดีแต่วันนี้นะครับเรื่องของค่าแรงไม่มีหมอมิ้งออกมาปกป้องนโยบาย400 บาทของพรรคเพื่อไทยไม่มีหมอเลี้ยงออกมาปกป้องนโยบาย400 บาทของพรรคเพื่อไทยไม่มีแพทองธารออกมาปกป้องนโยบาย400 บาทของพรรคเพื่อไทยและไม่มีเศรษฐาทวีสินปกป้องนโยบาย400 บาทของพรรคเพื่อไทยนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทเป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยใช้หาเสียงกับประชาชนไม่ต่างกับนโยบายแจกเงิน คนละ 10,000 ซึ่งต้องใช้ 500,000 ล้าน นโยบายแจก 10,000 ต้องใช้ 500,000 ล้านถูกตระบัดสัตย์ไปเรียบร้อยแล้วเพราะพรรคเพื่อไทยประกาศว่าจะไม่กู้ในสุดพรรคเพื่อไทยได้สร้างหนี้กับประชาชนก้อนใหญ่ด้วยการกู้ 500,000 ล้านประกาศไปเรียบร้อยแล้วนโยบายค่าแรงขั้นต่ำซึ่งเพื่อไทยประกาศไว้นั้นจะเป็นอีกนโยบายที่จะทำให้เพื่อไทยถูกจดจำว่าตระบัดสัตย์หรือไม่ นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เราต้องพิจารณากันนะครับแล้วก็ คำถามใหญ่ไปยังพรรคเพื่อไทยคือทำไมพอมีเรื่องกู้เงินแจก 500,000 ล้านคุณกระเฮี้ยนกระหือจะทำแต่ว่าพอมีเรื่องของนโยบายนี้คุณไม่มีความมุ่งมั่นแพทองธารไม่พูดอะไรเศรษฐาไม่พูดอะไรหมอมิ้งไม่พูดอะไรหมอเลียบไม่พูดอะไรนี่คือคำถามใหญ่นะครับที่พรรคเพื่อไทยจะต้องตอบประชาชนนะครับไม่อย่างนั้นการเลือกตั้งครั้งหน้าคำประกาศว่าจะชนะก้าวไกลไม่ต้องพูดครับ เอาให้พรรคเพื่อไทยคราวนี้คราวหน้าไม่น้อยกว่าคราวนี้ให้ได้ก่อนแล้วกันเพื่อไทยไปแข่งกับตัวเองให้ได้ก่อนแล้วกันแล้วอย่าให้มันเกิดขึ้นสิ่งที่เขาบอกกันว่าเพื่อไทยวันนี้จะมีจุดจบแบบประชาธิปัตย์นะครับถ้าคุณยังไม่ตรงไปตรงมากับประชาชนนะครับคุณจะเจอจุดจบแบบประชาธิปัตย์อย่างแน่นอนนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ จะชวนท่านผู้ชมคุยนะครับก็คือเรื่องของ คุณทักษิณนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีหลายเรื่องนะครับแต่ว่าก่อนที่จะชวนคุยเรื่องของคุณทักษิณก็ขออนุญาตนะครับทักท่านผู้ชมที่ดูกันอยู่ใน Facebook ตอนนี้ก่อนนะครับซึ่งก็มีหลายคนนะครับขอบคุณมากๆทุกท่านที่ทักกันใน ที่ดูอยู่ใน Facebook ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น คุณ ชื่อไม่ขึ้นคอมแหงสักครู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมิวนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณกนกรัตน์นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณธีรพงศ์ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณชฎาพรนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณมนูไม่ว่าจะเป็นคุณคมสันนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณธีรพงศ์คุณพิรมนะครับและท่านอื่นๆคุณพรทิพย์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ และอยากจะให้ท่านไปกดติดตามที่ YouTube ช่อง SiroteTalk ด้วยเพราะเราจะมีการทำโพลถามความเห็น ประชาชนทุกวันในเรื่องต่างๆด้วยดังนั้นชวนกันอีกครั้งนึงนะครับไปดูที่ YouTube SiroteTalk กันแล้วก็ในทุกช่องทางนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับเพื่อที่จะให้เสียงของผมนะครับกระจายไปสู่ประชาชนกลุ่มต่างๆอย่างกว้างขวางให้มากที่สุดนะครับตอนนี้มีคนดูหลายพันนะครับ สิ่งที่อยากจะเห็นทุกวันก็คือคนดูที่มีอยู่หลายพันเนี่ยนะครับกับคนกดไลค์เนี่ยเท่ากันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คนกดไลค์เท่ากันเนี่ยนะครับผมมีความสุขนะครับขอบคุณคุณนวิตะนะครับถามเพื่อนๆว่ากดไลค์หรือยังนะครับคุณธนการบอกว่าสมัยอยากกู้เงินแจกเน้นจังวิกฤตเศรษฐกิจต้องกู้แต่กดค่าแรง2 บาททำไมเพิ่มค่าแรงให้ประชาชนแค่นี้นะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าทำอะไรไม่เป็นก็ออกไปเสียดายเงินภาษีของประชาชนนะครับมีความเห็นที่หลากหลายนะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าเพื่อไทยวันนี้ไปตกลงกับเพื่อไทยในอดีตก่อนแล้วค่อยมาคุยกันย้ำนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็หากอยากจะสนับสนุนผมนะครับถ้าเฟซศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ก็สมัครสมาชิกรายเดือนหรือส่งดาวถ้า YouTube นะครับสแกน QR Code ที่มุมขวานะครับหรือธนาคารกสิกรไทย 0072977 068 นะครับสามารถสนับสนุนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรื่อง